สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ กิ่งจะมาพูดถึงสารสกัดตัวหนึ่งซึ่งเชื่อว่ายุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเจ้าราชินีนะคะของสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่า SOD จากเมลอนฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะกิ่งอยู่กับเจ้านี้เลยค่ะ เมลอนฝรั่งเศสค่ะ ผลนี้นะคะเราได้มาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ หน้าตาของเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะจะแตกต่างจากเมลอนทั่วๆไปหรือว่าแคนตาลูปทั่วๆไปค่ะ สังเกตนะคะ ผลจะไม่ใหญ่ค่ะ ขนาดประมาณฝ่ามือนี้เองค่ะแล้วนะคะเนื้อด้านในนะคะ เราลองมาดูเนื้อด้านในกันบ้างนะคะ เนื้อด้านในนะคะก็จะมีลักษณะสีส้มที่เข้มจัดนะคะ ที่สำคัญค่ะกลิ่นหอมมากๆอีกด้วยนะคะ รสชาติก็หอมแล้วก็อร่อยมากๆทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะสิ่งที่กิ่งอยากจะเล่าถึงเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของหน้าตาแล้วก็รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมเท่านั้นค่ะ แต่กิ่งอยากจะเล่าถึง SOD ค่ะ ซึ่งในทุกวันนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีสูตรอาหารเสริมนะคะหลายๆสูตรแล้วก็มากมายเลยในท้องตลาดทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ที่ใช้สารสกัดตัว SOD จากเมลอนฝรั่งเศสค่ะ SOD ย่อมาจากอะไรคะ SOD ก็คือ Super Oxide Dismutase ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็น Primary Antioxidant ในร่างกายค่ะ Primary Antioxidant คืออะไร Primary Antioxidant นะคะ คือเอนไซม์ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราค่ะ ทำหน้าที่กำจัดอนุมูลอิสระต่างๆค่ะ ซึ่งความพิเศษคือตัวของ Super Oxide Dismutase หรือว่า SOD นี้เนี่ยสามารถทำหน้าที่ซ้ำแล้วกลับไปกลับมาได้ในการกำจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายค่ะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ SOD เนี่ยสามารถมีสรรพคุณในการกำจัดอนุมูลอิสระได้ดีกว่าตัวอนุมูลอิสระทั่วๆไปอย่างเช่นวิตามินซีนะคะหลายพันเท่าค่ะ นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวราชินีผลไม้ชนิดนี้หรือว่า SOD จากเมลอนฝรั่งเศสค่ะยังเป็นผลไม้หรือว่าสารสกัดที่ได้รับรางวัลอีกมากมายด้วยนะคะ รางวัลที่พูดถึงนะคะหนึ่งเลยค่ะในปีแรกนะคะได้เป็น Anti Stress นะคะ Award นะคะนั่นคือเป็นสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าลดความเครียดในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ ในปีถัดๆมานะคะก็ได้รับรางวัลที่เป็น Best Beauty Award หรือว่าช่วยในเรื่องของความสวยความงามหรือว่าผิวพรรณได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ และในปีล่าสุดนะคะก็ยังได้รับรางวัลของการเป็น Best Nutraceutical ค่ะหรือว่าถือว่าเป็นโภชนะเภสัชนะคะหรือว่าเป็นสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับจำนวนมากว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ร่างกายได้อย่างดีค่ะ รู้แบบนี้แล้วพลาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่จะต้องหาสูตรอาหารเสริมที่มี SOD จากเมลอนฝรั่งเศสมารับประทานค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ